สวัสดี ถ้าแบบเห็นตัวแบบนี้ โอ๊ย ไปแล้ว อันนี้ก็ฟันดาบอยู่นั่นแหละ ไอ้แกรี่ไม่อยู่ ทำ โลบักไปแล้ว ต้องรีบไป ดูเหมือนว่าตัวนี้จะถูกชะตากับ เอ้ย เอ้ย ตรงรู้วะ เอามาดิ เฮ้ยอยากกดตีตบสักบาทจะนอ นี่ก็ตบ ไปตบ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 ไป แล้วตัวนี้อยากหานี่ประตู ห้าก็ห้า ตบ มาตบกัน ไป ไป เป็นต้นแล้วก็มีโลบักนะ ไม่อยากฟื้นฟูไม่อยากอะไรทั้งสิ้น ตบคนดูก่อนว้าย ไม่เข้าไหว หนึ่งชนะเหรอ อันนี้ก็บางอ่ะมันชอบบางตลอดมันก็เลยตก อันนี้ก็ใส่ชุดล็อกทำไมรู้อยู่ ว่ามันลื่นปรี อะไรแบบ นี่อีกแล้วเนาะ การแกงนะ เอออะไรอะไรกันอะไรกันอะไรกันอะไรอะไร อะไร อะไรกันอะไรกันอะไร อะไรกัน อะไรกันอะไรกัน อะไร อะไรอะไร อะไรอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน ได้เวลานี่โน่ หลบไปแม่จะเดิน หลบไปแม่ ไม่มีคนแกล้งแล้ว ไม่มีคนแกล้งศพ สันคริสต์มาสนะทุกคน จะเลือกทางที่ดีที่สุดแล้ว ที่ให้คนพบชัยชนะ อันหอมหวานฉันไม่เลือก คืออะไร เลื่อนปืนน่ะ เอาเก็บดีกว่า เพื่อให้ไม่ติดขัด ว้าว แล้วให้ไม่ติดขัด เกิน ขอ แป๊บนึงนะ แล้วก็ถึงที่เรียบร้อยแล้วนะนี่อีกหกวิเราก็ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ฟื้นฟูจ้ะจะฟื้นฟูกับแสงอะไร เดี๋ยวมันไหลลงมาแล้ว สิบเก้า เดี๋ยว อันที่จะได้ของวันนี้ ลอง แล้วมันได้อะไร ได้กระตุก ได้กระตุก โอ้ย ว่า มี ของเสียอะไรก็ไม่รู้บาน ไม่อยากฟื้นฟูคนใกล้แค่นี้ อะไร โอ๊ะ อะไร อีกรอบ มันมีแสง เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติและสมาธิ มาเออ สติมาปัญญาเกิด แล้วก็ให้ เสียวเสียว เสียวเวอร์ ว้าว ว้าวเลิศ เลิศเกิน ว้าย อะไรอะเราตกที่หลังตกตรงไหน แสงไม่ขึ้นเลยใช่ไหม แสงที่ท่านขึ้นเลยใช่ไหม นกกินปลาปลากินหญ้า นกกินปลาปลากินหญ้า เราต้องพยายามให้ได้ นี่สิบนาทีสิบแปดวิแล้วนะ นี่ โอ๊ย หอมหวานนะ จะตั้งไว้หา จะไป และแต่ก็ พอแค่นี้แล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกดติดตามอะไรต่างๆนานาด้วยโอ้ย บาย